วันนี้ฟางจะสั่งอาหารตามใจคนอื่น 24 ชั่วโมง 3 มื้อโหทุกคนดูนี่สิ ดูดิ 5 4 3 2สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้ก็อยู่กับฟางโกโอเคนะวันนี้คือฟางเพิ่งตื่นวันนี้ว่างไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอกนะแต่ว่าปัญหาของเราตอนนี้ก็คือว่า จะกินอะไรดี เป็นวันหยุดที่ไม่อยากออกไปข้างนอกอะแล้วก็ไม่รู้จะกินอะไรไม่รู้จะสั่งอะไรอะทำยังไงดีทำยังไงดี ก็เลยคิดได้ว่าวันนี้ฟางจะสั่งอาหารตามใจคนอื่น 24 ชั่วโมง 3 มื้อ พอจะตามใจคนอื่นพอจะโพสถามว่าจะกินอะไรดีแล้วฟางก็ตามใจเลยนะแล้วฟางก็จะเลือกมาว่าถามเลยดีกว่าไหมเฮ้ยเราต้องไอ้นี่ก่อนเราต้องมีรูปก่อนเดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อนนะ หน้าตาตลกชะมัดใช่สิก็แกมันเพิ่งตื่นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยอันนี้ไม่เอาเหมือนเขาจะหักเลยดูดิ เขาจะหลุดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้ว มาโพสถามกันเลยเลือกไม่ออกเลือกไม่ออกถามคำถามว่าเพิ่งตื่นจะกินอะไรดีช่วยนึกหน่อยนี่ฟางจะให้ผู้ที่ติดตาม IG ฟังอยู่นะเป็นคนช่วยกันตอบคำถามว่าฟังจะสั่งอะไรมากิน รอทุกคนรอก่อนหลังจากที่รอเดี๋ยวฟังไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะ <laughs> รู้สึกเหมือนว่าได้กลิ่นอะไรแถวนี้วะ โอ๊ยกลิ่นตัวเองนี่วะ โอ้ยยังไม่ได้ไปอาบน้ำเลยอ่ะมีคนตอบมาแล้วทุกคนนี่ข้าวผัดตับยุงออสเตรเลีย เฮ้ยตอบมาหลายคนแล้วอะเดี๋ยวฟางจะสุ่มเลือกก่อนนะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อฉันจะกินเนื้อขอเนื้อเยอะๆเอาเนื้อเยอะๆเมนูแรกก๋วยเตี๋ยวเนื้อ น่าสนใจแค่อ่านชื่อเขาก็ร้องจอกๆแล้ว ทุกคนและตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็มาถึงบ้านเราแล้วเรียบร้อยนะนี่ฟางสั่งไป2ถุงด้วยแหละทุกคนนะ เป็นคนกินเยอะก็อย่างเงี้ยนะนี่2ถุงเราจะมาแกะกินกันเลย <gasps> โอ้โห เยอะมากชามเล็กไปหรือเปล่าเนี่ยทุกคนดูนี่สิดูดิยังไม่ได้ใส่น้ำเลยหูเยอะสุดๆน้ำซุปหอมหวานน่ารับประทานมากเลย ทุกคน นี่เอามาถุงก่อนน้ำมันเหลือเอาไว้กินอันที่สองงงอะดิงงอะดิฟังมาถุงเก่งมากเห็นปะฟังเป็นลูกแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวมาก่อนแล้วตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ <laughs> เนี่ยน่ากินฟังจะบอกว่ามันเด้งมากเลยดูดิ สโนว์มากินไหมสโนว์มาหาฟางจะบอกว่าในชามเนี้ยฟางสั่งเนื้อรวมไปใช่ไหมมีทั้งลูกชิ้นเนื้อตับตับเหล็กขอบสะดุ้งสบายไส้เนื้อเนื้อเปื่อยเนื้อสดลูกชิ้นเอ็นสุดยอดมีครบทุกอย่างครบถ้วนน่ากินมากเลยอะโนกินไหมสโนว์มานั่งอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ยมานี่มากินกันเหรอ มีหลายคนคิดถึงสโนว์เดี๋ยวนี้สโนว์ไม่ค่อยออกกล้องเลยสโนว์ดังแล้วหยิ่งมากนี่ทุกคนเนื้อเปื่อยชิ้นใหญ่ๆควันขโมงโฉงเฉงอยู่เลย เนื้อแบบนุ่มนวลมากอร่อยจริง การที่ไม่รู้จะกินอะไรแล้วมีคนช่วยคนนี่มันดีจริงๆเลยเนาะมันดีมากเลยอ่ะอยู่ดีก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแสนอร่อย ร้านนี้สุดยอดชื่อร้านนายส่วนสวนสยามใช่ฟางสั่งร้านนั้นไป คือฟางจะบอกว่าฟางไม่ได้มารีวิวหรือว่าอะไรนี่คือฟางสั่งจริงๆกินจริงๆเลยนะแล้วฟางจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้ว่าดูสิเอ็นแก้วใหญ่มากอันนี้คือถุงละ100 บาทพิเศษแต่ฟางว่ามันคุ้มค่าเพราะฟางรู้สึกว่าเนื้อแต่ละชิ้นน่ะใหญ่แล้วก็เยอะมากนี่เนื้อสดจำนวนชิ้นเนื้อสดก็ใหญ่ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่ตับเหล็กตับเหล็กฟังว่าถ้าเกิดว่าใครอยากกินหรือว่าชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยแนะนำเลยจริงๆร้านนี้โอเคงั้นเดี๋ยวฟางขอตัวไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ทุกคน request มาก่อนนะเดี๋ยวรอดูเรายังไม่จบคลิปเท่านี้เดี๋ยวรอดูว่าเมนูต่อไปฟางจะกินอะไรไป เหนื่อยแล้วหิวอีกแล้วท้องร้องอ้าวทุกคนได้เวลาอาหารมื้อต่อไปแล้วสินะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วนะนี่คือมื้อที่2ของฟางโกะเพราะว่าวันนี้ฟางตื่นสายอย่างที่ทุกคนรู้กันมันคือวันพักผ่อนและก่อนหน้านี้เราก็ทำความสะอาดบ้านเช็ดถูล้างครัวกวาดบ้านซักผ้าความจริงแล้วไม่ใช่ความจริงคือเล่นเกม Nintendo แล้วก็ดูซีรีส์นั่นเองและตอนนี้ก็หิวอีกแล้ว เราจะมาดูกันว่าที่ฟางถามไปเนี่ยเขามีอะไรบ้างตอนนี้คือโพสต์มา5 ชั่วโมงแล้วนะอาหารมื้อแรกของเราก็ผ่านไปแล้วเรียบร้อยเรามาดูกันว่ามื้อต่อไปฟางจะกินอะไรดีโหทุกคนดูนี่สิดูดิ โอ้โหมีหลากหลายเมนูเลยที่ทุกคนช่วยกันคิดมาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันทุกคนว่าฟางจะได้กินอะไรเป็นมื้อที่2ของวันนี้มาหลับตา สิ่งที่ฟางจะกินตอน2 ทุ่มนั่นก็คือหมูทะหมูทะหมูกระทะเหรอ เราไม่มีเบอร์หมูกระทะ เจอแล้ว ฟางได้เบอร์หมูกระทะหน้าบ้านมาแล้วมีคนมาแปะไว้ที่เสาไฟฟ้าแถวแถวบ้านนะเราได้เบอร์แล้วเดี๋ยวเราจะลองโทรไปถามกันว่าเขาเปิดหรือเปล่า เรียบร้อยทุกคนเขาต้องขับจรวดอยู่แน่ๆเลยอะเสียงเมื่อกี้คือ เขาคุยรู้เรื่องหรือเปล่าวะไม่ปังเนี่ยคุยกับเขารู้เรื่องหรือเปล่าวะเหมือนว่าเขาขับรถอยู่คนรับโทรศัพท์คือคนเดียวกับคนที่ส่งหมูกระทะหรอเขาอาจจะกำลังแว้นไปส่งหมูกระทะอยู่ก็ได้แต่ว่าฟังสั่งแล้วเรียบร้อยหมูกระทะของเรารอก่อนนะทุกคนอีกไม่นานเกินรอเท่าไหร่ และตอนนี้หมูกระทะก็มาส่งเราแล้วเราจะมากินหมูกระทะกันเป็นมื้อที่2ตามที่คำขอของทุกคนบอกมา เริ่มปฏิบัติการได้สถานการณ์ตอนนี้นะคะไฟค่อยๆปะทุขึ้นมาแล้วแต่เราก็ยังไม่ได้กินสักชิ้นหนึ่งตอนนี้คือน้ำลายเอือกๆอยู่นะฮะไฟก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรกันแน่มันเป็นเพราะเราจุดไฟไม่เก่งหรือว่ามันจะเป็นที่ถ่านไม่ดีแน่ๆเลยต้องใช่แน่ๆบางชิ้นก็ใกล้จะเป็นความจริงแล้วฮะคนโอ้ยท้องร้องรอก่อนสิรอก่อนรอหมูสุกก่อนเดี๋ยวก็ได้กินแล้วรออีกสักครู่หนึ่งก็จะได้รับประทานกันแล้ว และการมาตั้งเตากินหมูกระทะคนเดียวนะมันช่างเงียบเหงาซะเหลือเกิน แต่ก็ไม่เป็นไรนี่คือสิ่งที่หลายคนช่วยฟังคิดว่าจะกินอะไรดีวันนี้นานๆทีได้กินหมูกระทะก็ดีเหมือนกันนั่นเนี่ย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 เฮ้ยมีชิ้นเล็กๆสุกแล้วชิ้นหนึ่ง ในที่สุดในที่สุดเรามาลองชิมกันว่าน้ำจิ้มเขารสชาติเป็นยังไง เปล่าก่อน อร่อยเหลือเชื่อ และนี่ก็คือเมนูที่สองที่ฟังถามไปดีจริงๆการที่ไม่รู้จะกินอะไรเนี่ยถ้าเกิดให้ฟังคิดเองวันนี้ฟังก็คงไม่ได้มานั่งกินหมูกระทะแบบนี้หรอก ขอไปกินก่อนแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวหมูไหม้หมดแล้ว และมื้อสุดท้ายของวันนี้ก็มาถึงแล้วตอนนี้เวลา 02:52 น.ยังไม่ค่อยหิวมากเท่าไหร่แต่ว่าก็ต้องกินอีกแล้วสินะ ใครจะเป็นเมนูโชคดี ที่ <laughs> จะได้รับเลือกเป็นเมนูสุดท้าย มาม่า ฟังจิ้มได้มาม่ามาม่าครับง่ายดีง่ายก็ง่ายมีหลายเม้นบอกว่าอะไรก็ได้นอกจากมาม่าเอาแต่ฟังจิ้มเป็นมาม่าครับง่ายอ่ะ ได้มาม่าครับที่เป็นถ้วยไม่ใช่ซองมาม่าพูดเพราะต่างหากมาม่าครับไม่ใช่มาม่าครับ โอเคเรามีมาม่าอยู่มื้อนี้เราไม่ต้องสั่งกันใช่ไหม มาแล้วไม่ใช่มาม่าแต่เป็นควิกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันก็ใช้แทนกันได้นะนี่แท้ดำนี่คือรสชาติที่ฟังชอบมากกินตั้งแต่เด็กๆเหตุผลที่ไม่ใช้เป็นมาม่าเพราะว่ามีควิกอยู่ในบ้านเพราะก็จะถือว่ามันเป็นเส้นเหมือนกันแล้วกันนะ ควันขโมงโฉงเฉง กลิ่นหอมเหมือนเดิมเลย ร้อน แต่ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้หิวมากแต่ก็อร่อยดีเหมือนกันนี่ เอาขวดแบบนี้พอโอ้ย ยุงบินมา สำหรับคอนเทนต์วันนี้นะกินอาหารตามใจคนอื่น 24 ชั่วโมงก็คือวันหนึ่งเนี่ยห้ามเลือกให้คนอื่นเลือกโดยการที่โพสถามอันนี้ฟังว่าดีมากเลยนะสำหรับคนที่คิดไม่ออกว่าจะกินอะไรดีอ่ะให้หลายๆคนมาช่วยคิดว่ามีเมนูอะไรบ้างแล้วก็มาสุ่มๆเลือกเอาบางทีก็เป็นเมนูที่แบบไม่คาดฝันไม่คิดว่าวันนี้จะได้กินหรือว่าอะไรฟังว่ามันดีมากเลยนะเดี๋ยววันหลังฟังจะทำแบบนี้อีกเผื่อเราจะได้กินแซลมอนกุ้งเผาปูชิ้นใหญ่ๆถือว่าภารกิจเสร็จสิ้นครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของฟางที่ลองทำแบบนี้นะแต่คิดว่าน่าจะมีคลิปต่อไปแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปกินมาม่าก่อนแล้วกัน <laughs> จะได้รีบนอนดึกแล้วโอ้โหกดไหลย้อนปะเนี่ยไม่เป็นไรเรามันกระเพาะเหล็กอยู่แล้ว แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฉันจะกินแกให้หมดเลย <laughs> โอ้ ร้อน